ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูเมืองลับแลนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ มาถึงแล้วมาชมแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่อยากลงไปถ่ายรูปนะครับ ฝนตกหนัก ส่องให้ดูเฉยๆนะครับ บรรยากาศรอบๆ
หน่อไม้อร่อยหน่อไม้คาเฟ่อร่อย
ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ร้านเจ๊นีนะครับ ของทอดเมืองลับแลนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ชิวๆ ไม่มีคนเลย เดี๋ยวถ่ายด้าน นี้เพิ่งทอดเสร็จนะครับ แล้วก็บรรยากาศในร้านนะครับ ประมาณนี้
อันนี้เก่าแก่ อันนี้ของเก่าแก่ ต้องจิ้มอย่างนี้ กระโดดลงไปเลยแบบนี้
กินก่อนนะครับ อร่อยมาก เป็นไง บรรยายสิ อร่อยมาก
ต้องกระโดดลงไปแบบนี้จ้ะ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยกรอบค่ะ กรอบ
ชูนิ้วเลยชูนิ้ว ชูนิ้ว ร้านของทอดนะครับ เดินเข้าไปตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนี้นะครับ นี่ ขึ้นรถก่อนฝนตกหนักมาก ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ จุดที่มีองค์พญานาคนะครับ ในสวนมะม่วง อำเภอตรอนนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ สวยงามเหมือนที่เห็นในภาพเลยครับ เขาว่าให้หวยแม่นด้วยนะครับ วันนี้มาไหว้ท่านละ เดี๋ยวจะขอโชคขอลาภกลับไป โอเคแค่นี้นะครับ ตอนแรกอ่ะมันไม่มีพิกัด Google แต่ตอนนี้มีแล้วว่า search คำว่าองค์พญานาคนะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆช่องทัวร์กุ๊กไก่ไปไหนไปกันนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชม วัดสนุนนะครับ วัดทุ่งสนุน วัดทุ่งสนุนนะครับรัตนารามนะครับอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ให้ชมพญานาคนะครับ ตรงทางเข้าโบสถ์สวยๆแบบนี้นะครับ ชื่อว่าพญาวิรุณปัก โขนาคาธิราชนะครับแล้วก็ พญานพเกตนานะครับคินีเทวีนะครับ สวยงามมาก อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวขอเที่ยวชมก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไร พิเศษเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีก
มันก็เหมือนกรุงเทพแหละ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะครับเมืองกำแพงเพชร นี่
รถสวน
สวัสดีเพื่อนๆช่องทัวร์กุ๊กไก่ไปไหนไปกันนะครับ เช้านี้เราก็อยู่กันที่บ้านสวนผู้ศรีนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เรามาพักที่นี่หนึ่งคืน ก่อนกลับกรุงเทพนะครับ อ่ะทักทายหน่อย เป็นไงบ้างนอนสบายไหม
สบายดีจ้ะอากาศดีมาก
อากาศดีมากนะครับ ที่นี่เป็น home เรียกเป็นโฮมสเตย์นะครับที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะครับ ก็คืออยู่กันแบบสบายๆ
อากาศดีวิวสวย
เจ้าของเป็นกันเองนะครับ มีปัญหาอะไรหรือว่าขาดตกขาดหรืออะไรก็ แจ้งได้
ดูแลดีดูแลดีมาก
พี่เขาดูแลดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันละ
มาชาร์จแบตเดียดีค่ะ
ชาร์จแบตด้วยเหรอ
ชาร์จแบตดี
แปลว่าอะไรชาร์จแบต
สูดอากาศ สูดอากาศ
อันนี้บ้านพักของเรานะครับ
เรามาสามคนดูฟรีไหม
ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน คุ้มมาก
ไม่ใช่ไม่ต้องปิดแอร์
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นะครับ ผู้สีโฮมสเตย์นะครับ 0624946568 นะครับบรรยากาศ รอบๆ ไม่มีนก อันนี้ห้องอาหารนะครับ อาหารยามเช้านะครับ
นี่ครับผัดไทย
มีข้าวต้มมี สลัด น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้นี่ก็ทานได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลย
ก่อน
นี่เป็นด้านนอก เดี๋ยวออกเดินทางต่อแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับพี่สวัสดีครับ อันนี้พี่เจ้าของนะครับพี่อะไรนะครับพี่สมเดชใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้า จะมาเที่ยวใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำให้คนอื่นมาเที่ยวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับเช้านี้เรามาอยู่กันที่ ทุ่งออกยานาอำแดงนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
นาอำแดง
นาอำแดงใช่ ไม่รู้ว่าเป็นที่เที่ยวใหม่หรือเปล่านะครับแต่ว่า
ใช่แหล่งท่องเที่ยวใหม่
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน บรรยากาศดีมาก เอ๊ะวันนั้นเขาบอกว่าสถานที่เปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แค่นั้นใช่
แม่ไม่แน่ใจอ่ะลูก
ออกยานามแดงนะครับเขาจะเปิดเฉพาะ เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าว่าจำไม่ผิด อยู่ที่อุทัยธานีนะครับบรรยากาศดี ท้องทุ่งนาแล้วก็ มีทำเป็นศาลาให้นั่งพัก มี เป็นร้านกาแฟนะครับ ขายน้ำขายกาแฟ ขนมอะไรเงี้ยครับ น่ามาเที่ยว ลงไปในลิสต์ได้เลยครับว่ามาอุทัยเนี่ย ก็ มาแวะ ทุ่ง มาแวะนะครับ ทุ่งออกยานาอำแดงนะครับ ให้ดูรอบๆ ประมาณนี้ ร้านน้ำแดงครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ขนมของว่าง มีข้าวขายนะครับ อันนี้เป็นหวานเย็นนะครับ น้ำแดงน้ำเขียว ใครวางแผนว่าเสาร์ที่นี้จะมาเที่ยวที่อุทัยนะครับ ก็ลอง มาจุดที่นี่ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เข้ามาแวะเที่ยวได้นะครับ มาตาม Google ได้เลย ทุ่งออกยาน้ำแดงนะครับ มาถึง หน้าทุ่งนะครับ เดี๋ยวขอกินขนมก่อน
ของกินนี่ไม่ใช่ว่าจะถือง่ายๆนะ หกขึ้นมาไม่คุ้มทั้ง
จุดให้อาหารปลานะครับ ด้านในอยู่ตรงห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีเรือด้วย น่าจะพายได้นะครับ ที่นั่งต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อแล้วนะครับ
ก็จะเป็น พอข้าวออกรวงก็จะเก็บเกี่ยวขายได้
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องทัวร์กุ๊กไก่ไปไหนไปกันนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เรามาเที่ยวกันที่ ทาดาน บ้านชายเขานะครับ หรือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ ที่จังหวัด อุทัยธานีนะครับ โหธรรมชาติมาก ก็จะมีไร่ข้าวโพดนะครับ สวนมะม่วง แล้วก็ รอบๆนะครับ ก็จะเป็นวิว ชายเขา ประมาณนี้ นะครับ มีลานจอดรถอะไร ทางเข้ามาอะไรก็สะดวกดีนะครับ ทางเข้ามา สะดวกดีไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวขอเดินชมถ่ายรูปก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนมาก บ้านชายเขานะครับ สวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทยนะครับ จุดเช็คอินที่อุทัยธานีนะครับ นั่งรอละ
นู่น
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ
ลูกตาลคู่ <laughs> เอาแดงโซดานะ
ได้แดงโซดามะนาวก็ได้ไหม
แดงโซดามะนาว
เดี๋ยวขึ้นไปจุดชมวิวกันนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับ ไม่ไกลจากหุบป่าตาดนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปชมวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อนะครับไปไหนก็ ติดตามกันต่อไปครับ บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเย้ ตอนนี้นะครับเรากำลังไปฝายเก็บน้ำปางสวรรค์นะครับ ดูทางเข้ามานะครับไม่ได้อยู่ริมถนนใหญ่นะครับเราต้อง เข้ามาที่เหมือนเป็นถนนหมู่บ้านหรืออะไรอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะประมาณนี้
ของเธอละเธอละ
เดี๋ยวถึงฝายเก็บน้ำเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ฝายเก็บน้ำปางสวรรค์นะครับ
อืม
นี่ประมาณนี้
น้ำร้อนก็ไม่มีน้ำ
วิวนะครับ มาไม่ได้ง่ายอ๋อลืมสวัสดีนะครับ
อืม
กลับมาเจอกันอีกครั้ง เรายังอยู่กันที่ อุทัยนะครับแล้วก็มาเที่ยวกันที่ฝายเก็บน้ำนะครับปางสวรรค์ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะครับ
เนี่ยเขื่อนเขาอยู่ไม่ไหวเขาก็พุ่งขึ้นมา
ลงทางนู้น ลงทางนู้น บรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็มีขายของ ทางลงนะครับ ถอดตรงนี้
ต้องถอดรองเท้าเหรอ
มันน่าจะเดินยากนะ
ไม่ค่อย
แม่อยู่อย่างนี้แหละ นี่ไงเดินได้ ทางเดินนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขามาเช็คอินถ่ายรูปกันนะ โอเค คือตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้น้ำไม่แรงอ่ะ ใช่ป่ะ คนนี้ ฮะ
ตอนนี้คือการเมืองคือภาคเกิน
ใช่ครับ จุดนี้นะครับ
โอ้ยไอ้การเมืองคือเรื่องอยู่
รอบๆนะครับฝายเก็บน้ำปางสวรรค์ที่อุทัยนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันละ ถ้ามีที่ไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วเจอกัน ชื่นชอบคลิปฝากทุกท่านกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ